พลิกทุกสำนักเลยนะครับ เพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงครับ เอาชนะคะแนนเจ้าฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ลงมาได้นะครับ ชนิดปากกาเซียนทุกสำนักนี่หักเป็นแถบๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบทสัมภาษณ์หลังเกมของทั้งคู่กันหน่อยครับ
มาดามอัปเรตเปิดผิดหรือเปล่า
เอาแล้วครับ อยู่กับผู้ชนะโอ้โหพลิกทุกสำนัก
อ่า อ่า
เป็นไงเพชรอ่าวไทยวันนี้
ดีใจครับโอ้ดีใจมากครับ
แล้วเออ
ขึ้นมาเราเป็นรอง ห้าสอง
ครับ
ใช่ไหมกลางอากาศอีกมีเป็น สิบห้าหนึ่ง
ครับ
เออ
เออ
วันนี้เนี่ยทีมงานบอกไงบ้างก่อนชก
เออ
บอกให้ให้สู้ครับให้เต็มที่ครับ
เออ แล้ววันนี้ก็ทำสำเร็จผ่านเข้ารอบสี่
ครับ
อ๋อปะ
คนได้
ครับ
เออ แล้ววันนี้พอขึ้นปะทะกับ
อ๋อ
คู่ต่อสู้ฟ้าสยามแล้วเขาแข็งแกร่งไหม
อ่ะ
ไม่ครับไม่ครับ
อ๋อวงในเราดีกว่า
ครับ
แล้ววงนอกอ่ะเขาเร็วไหมฮะ
แล้วก็ ไม่ได้ครับ
เออโอ้โหถือว่าวันนี้นี่พลิกทุกสำนักจริงๆ
ครับ
อัดฉีดมีเท่าไหร่วะเนี่ย
มีมีอยู่เดี๋ยวให้เด็กอยู่
ยังยังยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้เพราะมีที่มีเยอะมีเยอะอยู่เขาโทร
เออ อ๋อคือโฟโฟกัสบนเกมบนเวทีอย่างเดียว
ครับ
ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวถามน้าหวินหน่อย
ครับ
น้าหวินมาเป่าคาถาใช่ไหม
อ่าผมเป่าคาถาครับ
ตั้งแต่หายโควิดมาเป่านี่
ผม ไม่เคยผมถอด
ยังไม่แพ้เลยใช่ไหม
ผมถอดเพชรเอาไทยมาเกือบสิบครั้งไม่เคยแพ้ครับ
ยอดสุดยอด
ผมถอดเพชรเอาไทยมานะไม่เคยแพ้เอาไทยไม่เคยแพ้ตั้งแต่
เออ
คาถาสุดยอดคาถา
ถอดมานะ แต่ที่เพชรไทยเอาไทยแพ้เพราะผมไม่ได้ถอด
นโมถอยหลัง
เออ
นี่คือเรื่องจริงครับ
อ่าวันนี้พูดถึงเกมบนเวทีนิดนึงนะหวิน
เกมบทีวันนี้เราโหเราต่อยอ่ะเราเราดูที่แทงแต่ดอกฟันศอกเมาด้วยแต่ราคายังอยู่แดงผมก็งงเหมือนกันไม่เป็นไรผมเชื่อใจกรรมการช่องเจ็ดสีว่าเขาตรงฮะเขาช่องเจ็ดสีเนี่ยเขาดูเขาดูมวยเป็นเขาดูมวยเป็นก็ให้ตามตามอาวุธมวยครับ
เออ ครับ
ผมพูดนะมวยเนี่ยเขาไม่มีอะไรหรอกหมดสี่ยกยังเอาเอา เออโยนยักษ์อยู่น้ำเงินน้ำเงินต่อเจ็ดสี่สองหนึ่งแล้วฮะน้ำเงินต่อแต่หมดยกเนี่ยต่อได้ไงสองหนึ่งมวยผมฟันเมาเดินเมาเซเมาหน้าตาย
อ่าอ่าอ่า ครบยกเนี่ยเป็นรองเขาประมาณสามหนึ่ง
อ่าใช่ใช่ไหมมวยอย่างนี้มันชนะ
ใช่ไหม เออเราคิดว่าอาวุธเราได้เยอะ
นะโตมวย เอาโอ้โหแทงแต่ละดอกกูมานำดูไหม
อืม
แทงแต่ละดอกแต่ละดอกดอกทั้งศอกทั้งอะไรโอ้โห วันนี้ทำอะไรเราไม่ค่อยได้ด้วย
ครับ ครับผมอ่าก็ถือว่าผ่านเข้าสู่รอบสี่คนนะถามหมวดมูลหน่อยหัวหน้าคณะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ลูกศิษย์เราเป็นไงบ้างหมวดมูล
ครับ คือ ถ้าดูฟอร์มที่ลุมพินีเขาเขาไม่ใช่หรอกครับ เพราะว่าเราผ่านตัวเก่งๆมาเยอะอย่าง
ครับ อ่าผ่านเบอร์ดีกว่า
อย่าง เอ่อเพชรมรกตตอนนี้ก็ขึ้นระดับรองคู่เอก
ครับ
ก็เขาเขาเคยเคยแพ้
ก็แพ้เรามาแล้ว
เคยแพ้เพชรอ่าวไทยมาแล้ว
ครับ
แล้วก็พวกปาฏิหาริย์
เออ
ครับ
เออบริหารพอหลักบุญระเบิดนี้เราต่อยมวยที่ถามคนประกบมวยคนนี้ประกบมวยมา
เอ่อยางดำอะไรพวกเนี้ยครับ ศักดิ์ชัยเล็กศักดิ์ชัย
ครับผม
ครับ
ว่าว่าเพชรเพชรเอาไทยมันต่อยระดับไหน
อ่าก็ถือว่าวันนี้ก็พอใจ
นั่นแหละแต่ทำไมมันมันราคานะ
เอามามาเถอะ
เออผมเห็นผ้าที่หมวดบูลเอามาทุกไฟท์เลยคือผ้าอะไรครับ
อ่าครับครับ ผ้านี้สมัยรุ่น ร้อยยี่สิบรุ่นก่อนผมส่งมาแล้วแล้วก็แพ้ไปรุ่น
อ๋อเคยเคยส่งมวยรอบปูนเสือครั้งหนึ่ง
เคยส่งร้อยยี่สิบมาครับ
ต้องถามคนประกอบนี้ว่าไอ้เพชรเอาไทยมัน
ใช่ไหมตอนพศอะไรฮะ
เอ
ชกมวยกับ่พวกเกรดไหนมา
อพี่เสมรู้พี่ผมจำไม่ได้รุ่นขวัญเมืองขวัญเมืองเป็นแชมป์
ปฏิหารพอหลักบุญเพชรมรกตอะไรเงี้ยโอ้โห
อ๋ออ๋อไฟท์
สัจธรรมพิทักษ์ทางหลวงครับ
อ๋อ
ครับครับแล้วก็ได้ผ้าตัวนี้มา
รุ่นที่ขวัญเมืองเพชรเมืองตราดเป็นแชมป์
ครับ ผมฝันว่าผมจะต้อง ได้ตัวนี้สักตัวหนึ่งครับ
เออนี่ผ้านี้ยี่สิบปีแล้วนะ
นี่อะไรอ่ะนี่คืออะไร นี่ไปทำมาจากไหน
อ่ารุ่นรุ่นโน้นเลยครับ
ทำเองเหรอ
รุ่นสัจธรรม
อ๋อ
เออที่เขาแจกมา
ที่เขาแจก
ไม่ใช่รุ่นสัจธรรมนะ
ครับครับ
ดูฮะนี่ฮะรุ่นตั้งแต่รุ่นสัจธรรมพิทักษ์ทางหลวง
อ่าเงยหน้าหน่อยโอเคเงยหน้า
ครับ
เออเอานี่ครับเข้ารอบสี่คนแล้วเอาบอกอะไรแฟนๆหน่อย
แม่ง
น้องชาย
ได้เงินแสนแล้ว
ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เป็นให้ผมครับที่ช่วยเชียร์ช่วย ให้ผมครับ
ภาษา
ครับผม
จะตาดี
เข้ารอบไปแล้วเนี่ย ไม่มีใครน่ากลัวแล้วมั้ง
ครับ
โอ้ยสามยก
โอ้ผ่านขนาดนี้แล้วเนาะ
เกือบ
ครับ
อ่ะให้กำลังใจครับผ่านเข้าสู่รอบ
สิบห้า เกือบสิบเกือบเกือบสิบห้าหนึ่ง
สี่คนสุดท้ายคนแรกเลยครับ
ไม่เป็นไร ไม่ได้ยิน เราไป
อืมอ่า
เขาไปจ้องจะตัดขาเขาอย่างเดียวเลย
อ่าเป็นไงฟ้าสยามวันนี้น้อง โอ้
เรายังไม่เสียใจไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรยังมีโอกาสอีกไฟต์หนึ่ง
ยังมีโอกาสอีกไฟต์หนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวไปเย็บก่อน
แต่ตั้งแต่ยกไหนอะน้อง
ยกสามครับ
ยกสามอ่ะบอกอะไรแฟนๆบ้างวันนี้
อันนนท์ช่วยแกะหน่อย
ก็ขอโทษครับทำเต็มที่แล้วผม
อ่ะ
ไฟหน้าเอาใหม่ครับ
เรายังได้ลุ้นอีกไฟต์
เออไปหน้าใหม่
ครับผม
ต้องไปเจอกับพันสิงห์
ครับ
นะครับผมฟ้าสยามครับ วันนี้พลิกแพ้มาครับ ก็ว่ากันใหม่ครับ อ่ะคุยพี่ไปหน่อยพี่ไป
ที่คู่ชิง
วันนี้เราไปพลาดตรงไหนพี่
วันนี้เราไปห่วงปั้ม
อืม
เราซ้ายเข้าทุกเม็ดเลย
ครับ
ไม่มีเหลี่ยมวันนี้ไม่มีเหลี่ยม มีเราไปห่วงกับไปปากเขา
ครับ ก็คือไม่ได้ไปไม่ได้ชกในเกมที่เราถนัด
ครับ
อ่า ไฟต่อไปต้องเจอพันสิงห์พี่ไป
พันสิงห์ พันสิงห์เนี่ย ก็ช่วงช่วงนี้เขาก็เราก็เหนื่อยเหมือนกันแหละ
เออใหญ่ด้วยนะ
ครับ
อ่ะก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อไฟหน้าครับ ฟ้าสยามนะครับ